คู่รักมาราธอนอวดเรือนหอสุดอลังการ จับตาซีนคุกเข่าขอแต่งงาน ปลูกต้นรักกันหวานชื่นมานานกว่า แปด ปีแล้วสำหรับคู่รักมาราธอน ลิลลี่ ภัณฑิลา กับชิน ชินวุฒิ แต่ยังไร้วี่แววข่าวดีมีซีนสวมแหวนขอแต่งงานสักที ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งลงภาพบ้านหรูหลังงามที่ซื้อไว้เป็นเรือนหออยู่ในอนาคต ล่าสุดสาวลิลลี่ก็ได้โพสต์ภาพและคลิปอีกหนึ่งมุมสวยๆของบ้านที่เขียวขจีรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เห็นได้ชัดว่านอกจากบ้านจะหลังใหญ่อลังการแล้ว สนามหญ้าหน้าบ้านก็กว้างใหญ่ไม่แพ้กัน พร้อมกับแคปชั่นว่า Can White ซี แอล Home เอาเป็นว่าเพื่อนๆและแฟนๆต่างรอลุ้นและอยากจะได้ยินข่าวดีของทั้งคู่กันเพียบ